กล้องผิดพลาดว่ะ
หินก้อนใหญ่มากนิชาอย่าหยิบนะลูก อ่าอู้สวยมากเลย
เริ่มใหม่ โอ้ย
โอ้นี่น้องนิชาสู้ประมาณน้อง
โอ้ย โอ้ ก้อนหินอะไรวะ งามกระโดด
สวยหูสวยนะคะทุกคนรูปทรง นี่ มาทำหินร้อยล้าน
ภูผาทืบ
จากกระแสลม
หืม
น้ำ ในรูปทรงต่างๆนะคะ ไม่ใช่มีใครมาจับวางนะคะ
อืม
มันเป็นของมันเองนะคะทุกคน
งามเนาะ
พามาผ่อนคลาย
เป็นร้อยร้อยล้านปีมานะคะทุกคน
ยายจำลองสู้ไหม
เที่ยว
สู้
พี่ด้วยจ้า
สู้สู้
ว้าย
ดูดาสู้ไหม
จัดไป
สู้
ยังไม่เคยไปเลยพี่เพียงมาเด้อ
ไป อ่าสู้เราไปต่อค่ะทุกคน
เหมือนเหมือนอันนั้นเนาะ
นะครับผม
หัวจระเข้
ได้อ่ะ
อ่าเราไปดูไอ้เข้
อืมมา
ไม่ใช่น้ำตาจระเข้ใช่ไหม
น้ำตาจระเข้ต้องไปอีกที่
ต้องไปอีกที่หนึ่งต้องไปที่ภูเหล็กไฟ
ไม่ต้องไปอยู่ที่จปแล้ว
ไหนไง
ไปอยู่ที่ตปแล้ว
ขาลงเหรอเนี่ยไปเบิ้ง
โอ้ยตายแล้วเมื่อย โอ้เก่งมากนิชานะ
สายสาวนำเลยนะคะ คุณดาหอบแล้วค่ะ คุณดาหอบแล้วนะเฮ้ยจระเข้อ้าปากหรือเปล่าเนี่ย
ก้อนหินนะ
เหมือนเหมือน เหมือนอะไรอ้าปากอะ
เก็บภาพไปอย่าเร็วนะ เก็บภาพไปอย่าเร็ว ห้ามเร็ว ห้ามเดินเร็ว
โอ้ลมแรงทุกคน นี่ คุณดาก็จะส่องไว้เนาะใครอยากได้ก็เก็บจอไปนะคะ
โอ้เว้ย
หอบเลยเด้อพี่น้อง นี่หินสวยๆรูปร่างต่างๆนะคะท้องฟ้าสีฟ้านะคะ
เมื่อยแท้วะ
กล้องครูดาก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่นาทีเด้อมันร้อนนะคะ ถ้ามันร้อนดับก็คือดับไปเลยนะคะ นะ อันซินมันอยู่ อันซินอยู่ใส่วะ
โห งามมากเลยค่ะ เอฟ ซี ดูสิคะ
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยแล้วเด้อพี่น้องแดดร้อนค่ะตอนนี้
และคุณวิเชียนจะรีบไปไหนวันเนี้ย
เรามาประมาณ ประมาณเพน
คุณวิเชียน ไม่ต้องรีบ
โอ้ยดอกหญ้ามันแห้งไปแล้วทุกคนเห็นไหมนี่ ดอกหญ้าเริ่มแห้งแล้วค่ะ ปกติแล้วมัน
และต้นอันนี้ทำไมมันเหี่ยววันนี้คุณดา คุณดา
มันไม่มีน้ำ
โอ้ น่าสงสารเนาะ
แต่มันเป็นมันเป็นพืชตระกูลพืชทะเลทรายไง
แม่นบอก
เออพืชหนามเนี่ยมันไม่ต้องการน้ำมาก
เออ
มันอยู่ได้ เหนื่อยนะคะขอขออภัยเด้อถ้าเสียงหายใจข่อยที่แห้งนะ
เดี๋ยวไปนั่งพักก่อนวะ
ยังไม่ถึงก๊อกสองเลย
ก็ยังไม่ถึงไงก็นั่งพักก่อน
นี่อันซีนข้างหน้านี่ยายเดี๋ยวเขาไปนั่งถ่ายรูปได้
เออ
เดี๋ยวเราจะถึงอันซีนของภูผาเทิบ
โหงามมีแตะก้อนหินอะ
เป็นภูเขาทรงโต๊ะ
โอ้ยดูดิ
รูปร่างแปลกๆนะทุกคนสวยมากยายดูนะ อ่าเดี๋ยวคุณดาตั้งกล้องไว้เนาะแคปจอกันนะคะ ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้างามมากนะคะ ยายจำลองเก็บภาพเยอะๆนะ
ค่อยถ่ายคลิป ค่อยถ่ายคลิป
ของดาไลฟ์สดยังมีสัญญาณอยู่
มีเหรอ อ๋อ เดี๋ยวยายทำคลิปก่อน
มานะคะคน หินอันซีนภูผาเทิบนะคะ
งามมากเลยค่ะ นี่เหมือนจระเข้เลย นี่ เห็นไหม ก้อนหินอันนี้นะเหมือนจระเข้มากเลยเนี่ย ดู เห็นไหมนี่พี่น้อง แป๊ดห่างคือจระเข้เพิง อันนี้เนาะ เนาะ เออ เออเออบ่เคยเห็นก็ได้เห็น ถ้าไม่ทำ YouTube นี่สงสัยอาจจะไม่เห็นเลยยายนะคะ แต่ดีนะนี่ยายทำ YouTube นี่ ก้อนนี้เหมือนจระเข้มากๆค่ะ ดู เอฟ ซี ดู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  โอ้ยไม่กอด ทางขึ้นไป มันก็เป็นทาง น่านอนเล่น
ผมกลับมาแล้ว อะไรบอกว่าพี่เจเจด่วนมาเที่ยว
งามมาก โอ้ย อืม สวยมากค่ะ เอฟ ซี สวยงามมากเลย โอ้โห คุณวีเซียนนี่เก่งมาก
ไป เลย
โอ้โห เท่าอันนั้นไม่ใช่เท่าธรรมดาได้นั่นน่ะ เออ เท่าธรรมดาที่ไหน คุณวิเชียนนั่นน่ะ ไปกับลูกผู้ โอ้โห มันพิลึกกึกกือว่ะ เดี๋ยวค่อยพักก่อนจะพึ่งไหม
อ่าเนี่ยจำลองพักก่อนว่าท่าน
อืม
ที่ไล่เถอะ
บกขี้ไล่แล้วเฮ้ยขึ้นมาหอดพี่แล้วไหม
สาวพูดไม่ค่อยเนาะ
นี่ยางเอายางเอาอยู่
นี่สวยมากเลยทุกคนอ่าคุณอาตั้งกล้องไว้ให้ถ่ายนะคะ
แต่ว่าไปแล้วนี่ คนที่ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยไม่เหนื่อยนะครับมี นี่คนเดียวเป็นทีนะที่เป็นอยู่
อันนั้นมันเดินอยู่ในป่าอันนี้มันเดินอยู่ในก้อนหินวะ ตอนนี้มันไม่เหมือนกันนะ
นอนไหนนอน นอนอยู่แม่โรเจอร์สวัสดีนะครับ
งามเด้พี่น้องเอ้ย สวยงามมากก้อนหินอันนั้น เหมือนคนขึ้นเอาไปยกไว้เลยตอนนี้ ที่ที่เจ้าอยู่นะตอนเนี้ย
ครับ
ก้อนหินนั้นเหมือนเจ้ายกขึ้นไปตั้งเลยเนาะ
อ๋อ
นั่นน่ะ โอ้ยอยากมาเป็นลูกสะใภ้มุกดาหารเด้ <laughs>
รู้อยู่ใครรู้อยู่ที่ไม่บอกนะครับมีอยู่คนเดียวแหละที่เดินไม่เหนื่อยเดินแล้วเดินอีกเดินขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่เหนื่อย เหนื่อยไม่เป็นครับผมคนคนนั้น
คนคนนั้นคือใครวะ
ไม่รู้
อืมรู้แล้ว โอ้งามนามแต่นามว่าอีดีโน
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วบ่
นะครับ
เดี๋ยวขาลงมาไล่สุดเด้ ค่อยค่อยเอาคลิปได้นี่นะ
ไปไล่ข้างล่างเนี่ยไปไล่ข้างล่างแถวนี้มันไม่ค่อยมีเน็ตหรอก
ฮะ
เน็ตไม่ค่อยดีแถวนี้ไปไล่ข้างล่าง
แม่นบ่ เจ้าเฮ็ดหยังสานะ
ผมไล่สดนี่แหละแต่มันหลุดบ่อย
เจ้าบ่ได้เติมเน็ตเว้ย
ไม่เน็ตผมดีอยู่แต่ว่าสัญญาณมันไม่ดีตรง
แม่นบ่ครูดาก็คือว่าเอาว่าเอาชะ เออ
ใส่เน็ตห้องอย่างพวกนี้ดีครับ ที่เราลากก่อนเลยนะครับผม
ไปเดินต่อค่ะ
ผมหลุดไปตั้งหลายรอบ
งามมาก สุดยอด เขาเทิบ เนี่ยค่ะ มีหน้าแล้วคุณกิ่งแก้วบอกว่า ถ้าเดินขึ้นนี่ร้อนตับแตก แม่น แม่นความคุณกิ่งแก้วว่าวอีหลีได้
ลานพญานาคยังค่ะอยู่ข้างหน้าค่ะ ลานมุจลินค่ะ อ่า ลานพญานาคอยู่ข้างหน้านะคะศาลา เขาเรียกว่าลานมุจลิน
โอ้โห
นี่เห็นไหม มันไม่มีใครมาจัดวางนะคะทุกคนมันเป็น
นุ่น สวยงามมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ซ้อนกัน
โอเคค่ะ แล้วยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย